สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้เรามาชมหน้างาน station ที่ 2 นะครับสำหรับรถขุด SDLG E6205F ลงงานกันที่ อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดบ้านผมเองนะครับ ก็ใน station ที่ 2 เหมือนที่เล่าให้ฟังไปในคลิปก่อนหน้านะครับ ก็คือ จะเป็นงานทอยดินนะครับ ก็คือทอยดินริมนะครับริมคลอง ขึ้นมานะครับ ก็ วันนี้นะครับมี นะครับพี่ๆเจ้าของกิจการเจ้าของรถขุดนะครับ มาเยี่ยมชม นะครับ กันหลายคนนะครับ ก็ต้องขอครับขอบพระคุณเสี่ยเล็กนะครับ หรือว่าพี่เล็กเรานะครับ เป็น กระบอกเสียงให้นะครับ ในการพา พี่ๆนะครับ เจ้าของธุรกิจมาเยี่ยมชมนะครับรถขุด SDLG นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเสร็จงานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา ดูเฉลี่ยอัตราการกินน้ำมันนะครับ เพราะว่า โหมดที่ใช้เนี่ย มันก็ไม่ได้เร่งเต็ม 100% ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวลองมาเฉลี่ยดูนะครับ เพราะว่ามีโหมด H มีนะครับ มีลองโหมด H โหมดสูงสุดมีนะครับ มีโหมด G1 G2 มีนะครับ มีโหมดครบหลายโหมด นะครับ ก็ต้องลองมาดูว่า ใช้งานไปต่อชั่วโมงแล้วเนี่ย ค่า GPS น้ำมันนะครับ จะออกมาอยู่ที่เราๆเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผู้ใช้งานอยากรู้ก็คือว่าการใช้งานนะครับ โปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ การประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ย อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่ ผู้ใช้งานนะครับ หรือเจ้าของกิจการนะครับ อยากรู้ว่า มันอัตราการกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งประหยัดก็ยิ่งดีครับผม ก็อันนี้เสี่ยบอลนะครับ เสี่ยบอลลองมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็รอนะครับ สวยๆแล้วนะครับ ขับเคลื่อนด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์ดอย6สูบนะครับ เทคโนโลยีจากเยอรมนีนะครับ แล้วก็ ปั๊มจะเป็นคาวาซากิ K3V นะครับใบแท็ก 80 เซนช่วงล่าง 7/2 นะครับ บุ้งกีไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ อันนี้อัดมาให้นะครับ เป็น 1.1 คิว ตักกุ้มจุใจเลยครับท่านผู้ชม งานบ่อดินบ่อทรายนี่ โอ้โห พูน3ตักนะครับ เต็มรถ6ล้อแน่นอน นะครับ ลองไปดูคลิปจาก ยูทูบเบอร์ก่อนหน้านี้ได้นะครับนะว่าเวลาตัก ใส่ดัมวิ่งเที่ยวนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ รอดูนะครับเดี๋ยวมาชมกันต่อครับผม เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของช่วงนี้นะครับ ก็จะมี ฟรีดาวน์ฟรีดอกเบี้ยนะครับ 0% ผ่อน74ผ่อน48 งวดนะครับ งวดละประมาณ 74,000 กับอีก เศษๆนะครับนะ 74,000 XXX นะครับ ทั้งหมด 48 งวด ครับ ราคา รวมเฉลี่ยก็อยู่ราวๆ 3,590,000 ครับ โดยประมาณนะครับ เนี่ยครับก็มาลงมาดูหน้างานจริงกันแล้วนะครับ จากที่ผมไปลองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันเปิดตัวนะครับ ตอนนี้ก็มาดูหน้างานจริงการใช้งานจริงแล้วครับ ก็คือหน้างานที่บ้านผมเองครับ นะครับ ก็ มีพี่ๆหลายคนนะครับ ได้ทดสอบสมรรถนะกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อเช้านะครับ ตื่นมาล้างรถตั้งแต่ตี 5 <laughs> กว่าจะเสร็จนะท่านผู้ชมเมื่อวานล้างช่วงล่างไปนะครับ ฉีดดินฉีดเลนแข็งไอ้ดินแข็งนะครับนะฉีดเลนฉีดอะไรออก นะครับฉีดช่วงล่างบุ้งกี่อะไรพวกนี้นะครับ เช้าตื่นมาล้างสี ต่อนะครับ ตั้งแต่ตี 5เลย นะเอี่ยมแวบนะครับนะ บอกแล้วนะครับว่าถ้ารถอยู่ในมือผมครับ ไม่ต้องห่วงครับ นะครับ วางใจได้ครับ อยู่กับผม 100% แน่นอน ตัวนี้นะครับมีระบบ Enable on your phone นะครับอาจจะติดไว้อยู่ที่ด้านข้างรถอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือ สามารถดูการใช้งานรถนะผ่านระบบดาวเทียมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในคอมพิวเตอร์และมือถือนะครับ จาก มือถือเราได้โดยตรงนะครับ Enable on your phone ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับ สำหรับนะครับการทำงาน นะครับ ถ้าเกิดงานเป็นงานรับเหมาเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ สามารถนะครับสั่งตัดการทำงานของรถได้นะครับ ถ้าออกนอกพื้นที่ ที่ตั้งไว้นะครับ ดูอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับนะแล้วก็ อัตราการกินน้ำมันนะครับว่า นะครับ ประหยัดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ดูผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ ดู นะครับ ผ่านการทำงานรวมถึงคนขับด้วยนะครับว่า อยู่หน้างานเนี่ยนะครับสตาร์ทรถทำงานจริงกี่ชั่วโมงนะครับ พักรถกี่นาทีอะไรประมาณนี้นะครับนะ หรือพักรถกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ นะ ก็ อยู่ราวๆนี้ครับท่านผู้ชม ก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม ช่องทางเพจนะครับ Facebook EXCAVATOR THAILAND นะครับ แล้วก็ ช่อง YouTube EXCAVATOR THAILAND นะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ เป็นช่วงการทำตลาดนะครับของรถขุด SDLG นะครับ Enable on your phone นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ เดี๋ยวบอลก็ลองไปที่เรียบร้อยแล้วครับน่าจะพักรถแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวถ้า มีพี่ๆคนไหนสนใจลองรถต่อก็ ลองได้เรื่อยๆครับเปิดให้ลองได้ตลอดครับก็ ถ้าสำหรับท่านที่ดูแล้วถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ EXCAVATOR THAILAND ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ